ค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หลังจากเอล้างรถกระบะเรียบร้อยนะคะ เอเป็นคนที่บ่ค่อยได้ใส่รถกระบะนะคะ แต่มื้อนี้ก็สิลอยนะคะสิลอยรถผัวนะคะ ไปขับเบิ่งรอบโรงเรียนนะคะ จอดไว้นี่โดนแล้วค่ะนะคะ สิมาลอยครับคันนี้เป็นเกียร์แบบแมนนวลค่ะ เอก็บ่ถนัดนะคะ แต่ว่าสิมาลองขับเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดสามีบ่อยู่นะคะเฮามาลองลอยเบิ่งนะคะนะคะ
นะ อ่าพี่พี่ในแม็กด้วยค่ะ
อ่ะไปเลยค่ะ ไปลองขับนำกันนะคะสิรอดบ่เนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ขับ อันเกียร์อันนี้จักเทื่อนะคะ ออกรถมาเขาเจ้าก็บ่ให้ขับจักเทื่อค่ะ อืม เป็นโมขุนนะคะ ปรับ อืม อืม อันดับแรกก็เพื่อความปลอดภัยนะคะก็รัดเข็มขัดนิรภัยหรือ safety belt ไว้ก่อนนะคะ ในการขับรถนี่นะคะ ก็เอาเบรกมือลง เหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคลัตช์ลงนะคะ เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกลงนะคะ เช็คว่าเกียร์อยู่ในเกียร์ว่างบ่นะคะ ถ้าตบไปซ้ายขวาสิแสดงว่าอยู่ในเกียร์ว่างนะคะพร้อมแล้วก็เฮาก็เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ให้สุดค่ะ แล้วจั่งสตาร์ทนะคะแล้วจั่งสตาร์ท อันดับแรกก็ใส่เกียร์ถอยก่อนค่ะ
พี่ปิดประตูหน่อย
นะคะ ใส่เกียร์ถอยแล้วก็ค่อยๆปล่อยเบรกนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์คิดว่าสิรอดอยู่นะคะ สิลอยรถเขาไปขับ รถกระบะกับรถเก๋งนี่ที่ทัศนวิสัยสิต่างกันนะคะ ถ้ารถกระบะนี่มันจะสูงก็จะง่ายกว่ากัน อ่ะ เริ่มนะคะก็ค่อยๆถอยออกไป ล้างแล้วต้องขับค่ะ เพราะว่ารถรถเก๋งเอนี่เคยประสบปัญหาก็คือว่า เบรกติดนะคะ เบรกติดเพราะว่าเวลาเราล้างเราหยังก็สิมีน้ำนะคะ มีน้ำเข้าไปทำปฏิกิริยากับตัวเหล็กนะคะ ที่เป็นดิสเบรกแล้วก็ดรัมเบรกนะคะ อ่ะก็เหยียบคลัตช์ลงนะคะสำหรับคนหัดใหม่นะคะ เหยียบคลัตช์ลงแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งนะคะ ค่อยๆปล่อยเบรกนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ไปนะคะ อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะคะ เอ๊ะก็บ่ค่อยมั่นใจหรอกค่ะโดนๆก็บ่ได้ขับจนมาผ่อนรถเบิดนะคะเขาก็บ่ให้ขับค่ะ สามีบ่ให้ขับย้านเมียเอารถไปขับเล่นนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่เอ๊ะล้างสิพยายามนะคะอ่าเวลาเข้าโค้งเราก็ต้องเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะคะค่อยๆเฮ็ดสำหรับคนที่บ่มั่นใจเอ๊ะเคยเคยตอนสิไปออกรถนะออกเป็นรถเก๋งกะ
กะล้างรถเก๋งเรียบร้อยแล้ว
กะหัดขับรถกระบะนี่แหละค่ะแต่ว่าเวลานั้นก็เหยียบคลัตช์นะคะใส่เกียร์สองนะคะนี่เป็นโรงเรียนสังฆะนะคะก็คือการขับรถแบบนี้หลังจากล้างเป็นการวอร์มเบรกนะคะบ่ให้น้ำนี่ไปเกาะอยู่ตามเอ่อส่วนประกอบของล้อนะคะที่เป็นเบรกนะคะขับรถเล่น <laughs> คือเนาะขับรถเล่นของนักเรียนค่อยๆนะคะก็เหยียบแล้วก็เหยียบเบรกให้มันเป็นเพิ่มการเพิ่มความร้อนนะคะการเพิ่มความร้อนนี่ก็จะเฮ็ดให้เบรกนี่ทำงานได้ได้ดีขึ้นนะคะนะคะก็สิเฮ็ดให้น้ำที่ไปเกาะตามเบรกนะคะที่เป็นตัวที่เฮ็ดจากวัสดุที่เป็นเหล็กนะคะก็จะแห้งนะคะจะเฮ็ดให้เบรกของเราบ่ติดนั่นเองทุกครั้งนะคะก็ขอแนะนำท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะเนื่องจากเจอจากกับตัวเองนะคะทุกครั้งที่ล้างรถแล้วนะคะถ้าแม่นว่าบ่ได้ไปล้างในร้านนะคะเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ลมเป่านะคะมันก็จะบ่แห้งเนาะก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำนะคะส่วนที่เฮ็ดให้เกิดสนิมได้ดีที่สุดก็คือน้ำและก็ความชื้นนะคะเมื่อใดก็ตามที่มีออกซิเจนนะคะไปเกี่ยวของน้ำก็มีสัญลักษณ์ทางเคมีหรือสูตรโมเลกุลกับ เอช ทู โอ มีไฮโดรเจนอยู่สองอะตอมและออกซิเจนอยู่หนึ่งอะตอมนะคะเมื่อไรที่มีออกซิเจนตัวนี้ไปเกาะกับเหล็กนะคะจะเฮ็ดให้เกิดตัวเฟอริกออกไซด์นะคะนะคะที่เป็น S F E สอง แล้วก็ โอ สาม นะคะมาเกาะเฮ็ดให้เกิดเป็นสนิมได้นะคะเป็นสนิมของเฟอริกออกไซด์นะคะก็เลยแนะนำให้ขับค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศโรงเรียนสังฆะนะคะแล้วขับประมาณรอบนึงล่ะค่ะครับเกียร์สองค่ะตอนนี้บ่คันค่ะขึ้นเกียร์สูงนะคะเพราะว่าทางก็เลี้ยวโค้งนะคะ เราก็ค่อยๆขับไปนะคะ สำหรับคนที่หัดขับใหม่ส่วนมากก็จะเหยียบเบรกดูนะคะนะคะ การเหยียบเบรกดูนี่ดีบ่ดีนะคะ ปลอดภัย แต่ว่าเบรกเฮาสิเบิดเร็วนะคะผ้าเบรกเฮาสิเบิดเร็วนะคะ ตัวที่เป็นดิสเบรกกับดรัมเบรกเฮามันก็สิเบิดเร็วนะคะ เพราะว่ามันทำงานหนัก แรกๆนี่ก็เหยียบแต่เบรกไปก่อนนะคะนะคะ นี่เป็นสภาพของโรงเรียนสังขะนะคะ บริบทน่าอยู่ค่ะต้นต้น
โรงเรียนสังขาวิทยาคมนะครับ
ต้นไม้หลายค่ะนะคะ ต้นไม้ก็หลายแฮง น่าอยู่ค่ะนะคะ เขาก็บ่ได้มีการ ขับก็ขับได้ค่ะ แต่ว่าให้ขับไกลๆนี่ <laughs> ก็บ่มั่นใจค่ะ เพราะว่ามันสิหลงเกียร์นะคะ เพราะเกียร์ออโต้นี่เราสิใช้แต่เท้าขวาทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์แมนนวลแบบนี้เราต้องใช้ทั้ง เท้าซ้ายแล้วก็มือนะคะ ก็ต้องเข้าเกียร์ให้มันตรงนะคะ ความเร็วของรถกับเกียร์ที่อยู่ต้องเหมาะสมกันนะคะ อันนั้นมันจะลากเกียร์เฮ็ดให้รถของเรานั้นพังเร็วนะคะ ก็แนะนำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อืมก็ขับไปค่ะ โอ้ ทัศนวิสัยดีแฮงค่ะ ต่างกันแฮงกับรถเก๋งนะคะคันเป็นรถเก๋งเฮานี่ โอ้ยนะคะ แนมหาอิหยังก็ ขับอยู่ว่าแม่น ว่าแม่นอยู่ในหลุมพู้นค่ะ คือคือมันนั่งต่างกันนะคะ แหม มันก็ปลอดภัยค่ะนะคะ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ระบบไฟเลี้ยวเราก็ต้องตีไฟนะคะ รถนี่ต้องครบส่วนเด้อค่ะ รถที่เอาไปขับนะคะ ต้องเป็นรถที่ครบส่วนนะคะ มีไฟเลี้ยว มีกระจกส่องหน้าหลังครบนะคะ ส่วนประกอบของรถครบส่วน ครบทุกอย่างนะคะ กลับมาแล้วค่ะนะคะ ค่อยๆเข้านะคะ ก็ กะระยะนะคะ มองกระจกซ้ายขวาแล้วก็กระจกหลังนะคะ โอเค ก็เหยียบเบรกลงนะคะ เหยียบคลัตช์ลงให้สุด แล้วก็ ปรับเกียร์นะคะ มาเป็นเกียร์ว่าง เกียร์ว่างคือเกียร์ที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เหยียบคลัตช์ลงแล้วก็ปรับเกียร์มาเป็นเกียร์ว่าง แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นนะคะ นี่ก็คือความปลอดภัยนะคะ เป็นจั่งไดค่ะพี่น้อง ตื่นเต้นดีบ่ครับ กระบะมันดีนะคะ สูงนะคะ ทัศนวิสัยดีนะคะ ถ้ามีเงินก็อยาก มีรถสี่ประตูที่เป็นเกียร์ออโต้อยู่ค่ะนะคะ เพราะว่าทัศนวิสัยดีแฮงนะคะ สามีบ่ฮู้ดอกค่ะมื้อนี้นะคะ จั่งใดเลาก็บ่ฮู้ดอกนะคะ มาลอยขับรถเลาเล่นเลาหวงดีหลายนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Surapa Saengsawang ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง
อย่าลืมกดกระดิ่ง